มวยยิงคู่แรกครับ
อ๋อมแอมสอเทียนชัย
อ๋อมแอม
ครับ
ส.
ทีมงานสอเทียนชัยจาก
เทียนชัย อ๋อมแอ๋ม ส.เทียนชัย
จังหวัดอุดรธานีส่วน
พบ
น้ำเงินนี้เพชรน้ำตาลสิทธิ์เจ๊แหม่มครับ
เพชรน้ำตาลศิษย์เจแหม่มเพชรน้ำตาลศิษย์เจแหม่ม
จาก ชัยภูมิครับ คู่นี้รางวัลพิเศษไปกับที่ 3,000 บาทข้างละ 1,500 3 ยก 2 นาทีพัก 2 นาทีเท่านั้นครับท่านผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่อยู่ภายรอบนอกครับเข้ามาเลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วให้กำลังใจกับเสี่ยแจ็คเมืองหนองบัวของเราครับโดยเป็นพ่อพระวงการมวยของจังหวัดหนองบัวลำพูผู้มีแต่ให้พร้อมกับเวทีมวยมาตรฐานเวทีมวยโชคสุดา บ็อกซิ่งโปรโมชั่นเป็นการเปิดเวทีใหม่เป็นเวทีมาตรฐานแล้วก็เป็นเวทีป้ายแดงก็ว่าได้ครับของเวที โชคสุดา บ็อกซิ่งโปรโมชั่นซึ่งเป็นเวทีมวยของเสี่ยแจ็คเมืองหนองบัวเองครับมีนี่คือความชื่นชอบในศิลปะแม่ไม้มวยไทยและความชอบส่วนตัวเพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนให้ไกลยาเสพติดพร้อมกับส่งเสริมเยาวชน อ๋อมแอ๋ม ส.เทียนชัยแดงครับจาก อุดรธานีครับเพชรน้ำตาลศิษย์เจ๊แหม่มครับจากชัยภูมิมาดูครับ อ๋อมแอ๋มเตะขวาครับโดนทางด้านของ เพชรน้ำตาลเตะตัดล้มลงไปเอาคืนครับทางอ๋อมแอ๋มถีบหงายท้องลงไปครับ เพชรน้ำตาลอ๋อมแอ๋ม เตะซ้ายเตะซ้ายได้ที่ลำตัวทีหนึ่งครับ ตีแล้วก็จะทำอะไรกันยังไม่ทันกรรมการสั่งแยกออกมาครับ เพชรน้ำตาลทีเตะประสานแข้งกันคนละทีอ๋อมแอ๋มเตะขวาเตะซ้ายขวางไว้ เพชรน้ำตาลขวางไว้ตีหักเหลี่ยมยังไม่ล้มครับ ถีบประสานกับแข้ง ซ้ายของอ๋อมแอ๋ม เพชรน้ำตาล สอดลัดเข้ามาตีเข่าซ้ายได้ที่หนึ่งโดนทางด้านอ๋อมแอ๋มหักล้มลงไป ครับ เตะ ขวาครับสองทีเตะขวาคืนเช่นกันครับทางด้านของเพชรน้ำตาลอ๋อมแอ๋มวางแข้งซ้าย คืน ดักซ้ายครับหลุดทั้งคู่ครับถือว่า เฉียวไป อ๋อมแอ๋มเตะซ้ายเตะขวา ต่อยหมัดซ้ายขวาครับเพชรน้ำตาลกอดไว้ดันไว้อย่าง เพชรน้ำตาลเตะขวาได้ทีหนึ่งโดนทางด้านอ๋อมแอ๋มหักล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับเพชรน้ำตาลเดินเตะอัดเข้าไปครับโอ้โหหัวใจสู้ดีเหลือเกินครับทั้งเพชรน้ำตาลทั้งอ๋อมแอ๋ม อ๋อมแอ๋มวางแข้งขวาได้ทีหนึ่งที่ลำตัวของเพชรน้ำตาลดันกันติดเชือกกรรมการสั่งแยกออกมา จับมือให้ชก โดนถีบออกมาเสียหลักบ้างอ๋อมแอ๋มเตะซ้ายเพชรน้ำตาลเตะขวาวืดหมดยกที่หนึ่งโอ้โหผ่านไปครับหนึ่งยก 2 3ครับต้องดูต้องติดตามครับ ส.เทียนชัยแดงครับเพชรน้ำตาลศิษย์เจ๊แหม่มครับน้ำเงิน ยกสองครับแต่นวมแล้วเตะเลยครับทางด้านอ๋อมแอ๋มหลุดมาครับโดนเตะคืนแต่ติดปลายนวมครับแต่ยังเซถลาออกไปครับทางด้านของเพชรน้ำตาลเดินหน้าเข้าหาสลับเตะขาต่อยหมัด โดนหักล้มไปอยู่ข้างล่างครับทางด้านของเพชรน้ำตาลครับลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับทางด้านอ๋อมแอ๋มว่ายังไง โดนเตะคืนกินฟรี โดนหักล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับ อ๋อมแอ๋ม เพชรน้ำตาลเดินหน้าเข้าหาครับทีมงานบอกใกล้ๆเข้าหา โดนหัก ล้มลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ อ๋อมแอ๋ม เตะขวาเตะขวาไปสองทีทางด้านเพชรน้ำตาลเดินหน้าเข้าหาเพชรน้ำตาลว่ายังไงโดนหักเสียหลักล้มลงไปลุกขึ้นมาครับทางด้านของเพชรน้ำตาล เพชรน้ำตาลสิเจ๊แหม่มอ๋อมแอ๋มเพชรน้ำตาลหลุดอ๋อมแอ๋มก็หลุดเหมือนกันครับเตะขวาเตะขวาหลุดเหมือนกันครับทางด้านของเพชรน้ำตาลดันติดเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยมือออกมา เพชรน้ำตาลเตะขวาได้ทีหนึ่งโดนทางด้านอ๋อมแอ๋มหักล้มลงไปครับลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากโดยเฉพาะพี่ใหญ่ของเราท่านเกรียงไกรใจอ่อนของเราท่านก็มาให้การสนับสนุนมาชมมวยครับซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของทางด้านจังหวัดหนองบัวลำพูของเราครับเป็นคนเขาเรียกว่านะเป็นบุคคลที่จิตอาสาคนหนึ่งครับทำเพื่อสังคมชาวจังหวัดหนองบัวลำพูชาวไทยทั่วประเทศครับโดยเฉพาะพี่ใหญ่คนนี้ครับพ่อผมก็รู้จักแกท่านดีเช่นกันครับวางแข้งซ้ายครับ แข้ง ขวาเตะบริเวณพับนอกครับทางด้านของ เพชรน้ำตาลเตะขวาพับนอกเจาะคืนดันติดเชือกยังทำอะไรก็ไม่ถนัดครับ ทางด้าน หมดยก2ครับผ่านไป2ยกโอ้สู้ดีครับถือว่าหัวจิตหัวใจสอบผ่านด้วยกันทั้งคู่ครับถึงจะเป็นเยาวชนหญิงหรือว่าเพศเอ็มบีมวยไทยครับเตรียมความพร้อมนะครับ ปีมวยครับยก2อย่ายก3ครับ ยก3ครับยกสุดท้ายครับ2นาทีสุดท้ายครับ เพชรน้ำตาลสิเจ๊แหม่มว่ายังไงมีผักที่เพียงพระเจ้าครับโดนทางด้านของ อ๋อมแอ๋มตีเบรกถีบไว้ วางแข้งขวาสวยๆครับตีเข่า ขวาตีเข่าซ้ายครับ เอกขวาได้ทีหนึ่งครับทางด้านของเพชรน้ำตาลครับโดนทางด้านของอ๋อมแอ๋มดึงหักเหลี่ยมล้มลงไป ออกมายกนี้ทางอ๋อมแอ๋มออกมาคุมวางแข้งซ้ายแข้งขวาดึง แต่ทางด้านเพชรน้ำตาล มาครับถีบขวาคืนมาโดนหักล้มลงครับอยู่ อีกครั้งหนึ่งครับ วางแข้ง ขวาครับไป2ทีครับแต่ก็ยังทนได้ครับทางด้านของ เพชรน้ำตาลครับสิเจ๊แหม่มครับ หัวจิตหัวใจถือว่าดีทั้งคู่โดยเฉพาะเพชรน้ำตาล ศิษย์เจ๊แหม่มเนี่ยโอ้โหถือว่าหัวใจดีครับสอบผ่านครับแต่ ความเป็นมวยอาจจะน้อยกว่าทางด้านอ๋อมแอ๋มนิดหนึ่งครับไม่เป็นไรครับตรงนี้ มาถึงช่วงปลายยกที่3ยกสุดท้ายแล้วล่ะที่เร่งกองรัวครับทางด้านของ อ๋อมแอ๋มหมดยกที่3ยกสุดท้ายครับขอโทษขอโพยเป็นเพื่อนกันโลกเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนี่คือกีฬาของ ศิลปะลูกหลาน เหลนของ นายขนมต้มบรมครูศาสตร์แผ่นดินศิลป์นักสู้ครับรวบรวมใบคะแนนแล้ว ชูมือมาที่มุมแดงครับอ๋อมแอ๋ม ส.เทียนชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับตามภาพตามสายตาครับตรงนี้ครับตรงนี้นวมชกเสร็จไม่ต้องส่ง